ยังอยู่ไปกดออดอีกหน่อยนะ กดออดอีกหน่อย วันนี้เราก็ทำเหมือนเดิมเนาะ <coughs> ตีห้าครึ่งพอดี ขณะนี้เวลาห้านาฬิกาสามสิบนาที ได้เวลาที่ นักปฏิบัติ มาขึ้นมาปฏิบัติ หน้าที่เนาะ ตอนนี้ก็ ไม่มีใครที่จะ เดินยาวเลย ไม่มีใครที่จะคดโกงเวลา เวลาของ ที่ตั้งเอาไว้ <coughs> ตีห้าครึ่ง ตอนนี้ก็พากันมาตามระเบียบ พอดีได้ ทำความขยันขึ้นมาสองอย่างอ่ะสองเวลาทั้งเช้าทั้งเย็นเลย ตอนเช้านี้ก็ ตอนเช้านี้ก็วิธีการก็คือการ ปล่อยทีละเวรเหมือนกันปล่อยทีละเวรเหมือนเดิม แล้วก็เป็นหน้าที่ของหัวหน้าหอ
Terus aki lo kita coba.
หัวหน้าเวร
อืม
หัวหน้าเวรในการ
ต่อ
ที่จะ พาสมาชิกปฏิบัติ ธรรม สมาชิก ตามหน้าที่ สมาชิกทุกคนก็ต้องไม่เอาเปรียบ หัวหน้าเนาะ เพราะฉะนั้นจึงจะปล่อย เวรละหนึ่งครั้งเอาเวรละหนึ่ง ปล่อยทีละเวรเนาะปล่อยทีละเวรตอนนี้ก็ทยอยเข้ามาแล้ว ทยอยมา
เฮมีน้อยความมีทาง ก็ทวีให้แหละ
ทยอยมาเรื่อยๆตอนนี้กลุ่มไหนที่มายังไม่ครบก็ต้องมีการตามกันเนาะ เพราะถ้า
คนท่านโนนกเท่าแก่นก
ว่าเป็นการปฏิบัติ
ท่านโน
การปฏิบัติเวรไหน เวรไหนไม่ต้อง ลำบากกลุ่มก็ต้องรับผิดชอบตัวเองเนาะมา มีการตามกันมีการอะไรกันในกลุ่มนั้น
เวหอโอเตดิ
ถ้ากลุ่มไหน
โมอริยา
ครบ ก็ไปทำหน้าที่ได้เลยเนาะ อันนี้อยู่ที่ความเกรงใจของสมาชิกเนาะว่าเออไม่ให้หัวหน้าต้องรอ เราฝึกนะเรียกว่าเป็นอะไรนะเรียกว่าเป็น
งานงานนำความ
เป็นแบบ เข้าค่ายนะเหมือนกับเข้าค่ายเนาะ
เห็นหน่อย
เหมือนกับเข้าค่ายเข้าค่ายอบรมเข้ม อบรมเข้มตื่นตีสามตอนสมัย
ที่ดี
ครูฝึกเนาะ ฝึกลูกเสือชาวบ้านตื่นตีสาม นอนนอนตีสองตื่นตีสามนอนชั่วโมงเดียวอ่ะ ลูกเสือเข้มจริงๆเลยอ่ะ ตอนนั้นเป็นลูกเสือลูกเสือชาวบ้าน ตอนนี้ ตอนนี้จะทดลองดูกลุ่มทดลองดูหัวหน้าเนาะหัวหน้าจะไปตาม
ไม่พอละเก ไม่พอละเกไม่พอละ
กลุ่มไหนจะได้ชนะก่อนเนาะ
นี่แต่ตี สี่ก่อนกูบอกเท
กลุ่มไหนจะได้ชนะก่อนจะได้
แก
นำก่อน
เพเราจะแกจะ
จะได้ไปก่อน
เฮ้ยเว้ย
เปลี่ยนตัวสารอเลย
เราจะมีเวรอยู่สองเวรนะตอน
คือนี่ไงสารนี้แค่อัครแค่ปีครอย
ตอนบ่ายสี่โมงด้วยเนาะทำทั้งสองอย่างเลย ถ้านักเรียน
จากฝูที่ว่า
สามัคคีกันดีก็สามารถ
จากฝูที่ว่าหนาวทำไมมาแพ้ได้ไง
เดี๋ยวจะไฟ
สามารถที่จะ
เพลตัวสารออัคร
ทำทั้งสองเวรเลย
ดารุเลย
คือทำ ทั้ง มีสิทธิ์เลือกทำทั้งสองเวรอ่ะสองสองเวลา <coughs> ตอนเช้า
บ้านเลย
กับตอน
เว น้ำครบ
เวรน้ำครบอ่ะ
ครบ
โอ้สุดยอดเลยไหน <coughs> ไหนลุกขึ้นดูที่เวรน้ำลุกขึ้นเลยครับ
เวียดนามเนี่ยเวียดนามจะไป
ใคร โอ้สุดยอดเลยเนาะโอ้ได้นำเป็นแชมป์เลย
ไปแล้ว
เออไปทำเลยครับ อ่าเวรน้ำทำทั้งสองเวลาเลย <coughs> ถือว่าเราได้ อ่าผลงานมันออกมาภายในเวลาเจ็ดนะเจ็ดโมงเนาะ
เนี่ย
ก็อยู่ที่หัวหน้ารับผิดชอบเนาะ
เวหอนะ
วินางโทรแล้วครับ
เวหอนี่
เวร
เรื่องของ
โอดี
เวรอะไรนะ
กี่ กี่กี่ขยะครับกี่ขยะนิทานไหม
ฮะ
ไม่ใช่ว่า
ในในเวรขยะเวรในเวรขยะ
เว หอครบ
ขยะครูเดินดูแล้วนะดิดูรอบเลยเห็นเลยเห็นขยะเยอะเลย ตรงนั้นก็มีขยะอยู่นะไปนะทำนะ
เวขยะเหลือนั่นนายณัฐพัฒน์
เออไปตามก่อนเวรขยะ
ถ้าตอนดีครับ
ฮะ เมื่อวานก็ตอนเย็นวันนี้ก็ตอนเย็นอีกไม่ใช่ต้องทำตอนนี้เลยตอนเช้านี่แหละ
ตอนเช้ายังไม่มืด
ไม่ใช่ต้องไปเอาเลยเพราะว่าครูเห็นมา ครูเห็นมาแล้วนะ เนี่ยแหละลักษณะของการผลัดวันประกันพรุ่งนี้ไม่ได้ละ เวรขยะครบพาครบหรือยังรู้เมื่อกี้เวรครบไปหนึ่งเวรเนาะ
สองเว
เวรขยะ
วิชาชา
อ๋อ ไปเลยครับพาสมาชิกไปทำงานเดี๋ยว ตรวจนะครูจะตรวจดู
ให้ชื่อเฟซเลย
มี ผลงานเดี๋ยว ออกมาชัดเจนเลยว่าใคร
ถ้าเดาเลย แล้วยัง
จะเรียกมาเลยครับ
ให้ไปทางเว ในมาเว
มีไปแล้ว ได้สองเวรแล้วเนาะ เวรอะไรอีก ไปตามสมาชิกนะ ไปตามสมาชิกให้ครบก่อน ต้องผ่านตรงนี้ก่อนนะว่าเออครบแล้วก็ไปได้เงี้ย ตอนนี้ก็ มีข้อมูลแล้ว ว่าเหตุเวรไหนมีเวรไหน เวรหอนี่เมื่อกี้เห็นขยะอยู่ เดี๋ยวจะไปขึ้นไปดูอีก ตอนนี้ก็นักเรียนขึ้นตื่นมาแล้วเนาะเวรเวร ไอ้นี่เวรห้องน้ำ เวรห้องน้ำ เวรห้องน้ำมากี่คนแล้วขาดกี่คน
ครับสองคน
ขาดสองคน เออคนขาดนี่ นั่นเห็นไหมดูดูดูเวรหอก่อนถ้ามีขยะอยู่ก็ต้องยก <coughs> เวรตอนนี้หัวหน้าเวรหอก็กำลังกวาด อ่า กำลังกวาด อ่ะเวรไหนครับ ตอนนี้เช็คเวรอะไรเวร จอตะเอะเนาะ จอตะเอะ จอตะเอะจอตะเอะ เวรปิดไฟเวรรดน้ำต้นไม้เนาะเวรปิดไฟ
ไปห้องน้ำเรือนหนึ่งคน
เวรห้องน้ำเหลือใคร
วรวุฒิครับ
วรวุฒิเออไปตามวรวุฒิเลยหัวหน้ากิติกรนิติกรไปตามวรวุฒิเนาะ โอ้แสดงว่าเหลืออยู่สองเวรเหรอ
ครับ
ใช่ปะ เหลือสองเวรเนาะ อันนี้เวรอันนี้ยังไม่เช็คเนาะ เวรห้องน้ำอ่ะ แม่มันจะตรวจยังไงทั่วถึงเนาะลักษณะของเห็นวรวุฒิเนาะ ถ้าเวรถ้าสมาชิก ไม่ทำอ่ะ ไม่เกรงใจหัวหน้าเลยอ่ะ เดี๋ยวครูจะไปดูข้างบนก่อน เดี๋ยวพิชาติมายังพิชาติ
แค่มา
ไปทำ
ไปไปทาง
ไปทำเลยเนาะ ทำก็ ต้องไปเหยียบดูแหละ รองเท้า <coughs> เวรไหนครบก็ปล่อยนี่เรามาเอามาเอาสัจจะตัวนี้มาเอา หลักฐานตัวนี้ว่าเออเวรครบก็ต้องไป ไปแล้วก็ มีการทำอยู่สองอย่างอ้าวเนี่ยใครอีกที่มาแล้ว อันนี้เวรอะไรไม่รู้เนี่ย นะ เวร เอ่อเวร วีรชัยเนาะวีรชัย ตกลงเวร <coughs> ครบแล้วก็ต้องไปเนาะ ถือว่าได้ทำหน้าที่และรับผิดชอบ ไม่มี การโดนบ่นและ ถ้าเกิดว่าน้ำไม่มีหรือว่าขยะยังมีอยู่เนี่ยก็ต้องโดนบ่น เป็นของที่จัดแจ้งเลยเนาะมีหลักฐานอยู่ บริเวณนี้เนาะ เดี๋ยวครูจะไป เมื่อวานนี้ครูประกบเวรหอวันนี้ ครูจะไปดูเวร
เว
หอ
หัวหน้าครบครับ
เวรห้องน้ำครบ อ่าเวรห้องน้ำไปเลยครับไปเลยเวรห้องน้ำ เดี๋ยวครู จะไป ประกบเวรห้องน้ำ นะเดี๋ยวจะไปเวรห้องน้ำละ ดูเหลือเวรอะไรปิดเปิดไฟเนาะ ทำเลยนะครับ
เพื่อไฟเหลือหัวหน้าคนเดียว
หัวหน้า
ก็เลย
เหลือจอแตะเนาะ อ๋อครบยังเหลือจอแตะหัวหน้า อย่างนั้นก็ เรียบร้อยเนาะ เหลือจอแตะคนเดียว เวรปิดเปิดไฟรดน้ำต้นไม้เลยนะครับ <coughs> ตอนนี้ครบทุกเวรแล้วเนาะเออเป็นผลงานแล้วใครไม่ทำใครมาไม่มาเนาะมีหลักฐานหมดแล้ว อืม เดี๋ยวครูจะดูก่อนว่าอันนี้อยู่ตรงไหนบ้างอันนี้เวร
เล่นอะไรบ้างดิ
ทำเลยครับทำเลยครับ ไปทำหน้าที่เลย ไอ้นั่นเวร ทางโน้นมีน้ำรดน้ำเลยเนาะ แล้วก็เวรหอเดี๋ยวครูจะไปดูเวรหอก่อน อ้าวอันนี้ไปทำเวรอะไรครับ ธดาเวรอะไร ฮะ ปิดไฟอ้าวเลยไปดูเลยครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเวรหอก่อน ตรวจตรวจแบบนี้แหละตรวจแบบวิดีโอนี่เร็วมากเลยแป๊บแป๊บแป๊บได้ละ เออเดี๋ยวได้ละ ได้ครบทุกเวรเลย <coughs> ตัวนี้เดี๋ยวครูจะตรวจ ด้วยวิดีโอรวดเร็วมากเลย อันนี้ ห้องนี้เป็นยังไง อภิชาติ อ่ะพิชาติ ทำหรือยังตัวนี้ ทำเลยครับ นัทธนวัฒน์เป็นคนทำแต่ก่อนนะเขาทำเขาสู้ขนาดเลยอ่ะตื่นมาเลยครับ
ครับเป็นผลที่ทำทุกวันเลยครับ
ใช่ใช่มันมีหลักฐานหมดละ เอ็นหอมอยู่ที่ลูกน้องอ่ะ เออในทำตัวไหน
ทำข้างใน
ทำเลยทำเลย แล้วไปไหนมาเมื่อกี้
ไปขี่มาครับ
อืมเอาทำเลยครับกวาดแล้วก็ถู ทำด้วยใจเนาะ กวาดแล้วก็ถูถูแล้วก็กวาดเดี๋ยวไปดูข้างบนต่ออีก มัน หัวหน้าไม่ เดี๋ยวดูหอก่อนเนาะ กูจะไปดูหอก่อน นั่นเห็นไหม นั่นนั่นนั่น อันนี้ขยะยังไม่มีเลย ชารวัตรทำหรือยังครับนี่ ชารวัตร ทำหรือยังไม่รู้เนาะ
ไม่รู้ไม่รู้ครับ
ยังมีขยะอยู่เนาะ สะอาดเลยเนี่ย ฝีมือเดี๋ยวครูตรวจเวรหอแล้ว ต่อไปทางโน้นต่ออีกหน่อย แล้วก็จะไปดู จะไปดูอะไรอีกจะไปดูเวร รดน้ำต้นไม้อีกเนาะ ไปดูเวรนะรดน้ำต้นไม้ สะอาดแล้วหัวหน้า นะตอนนี้ก็กำลัง สาดแสง เข้าไปตามจุดต่างๆ ตามจุดต่างๆ อ่ะทำเลยครับทำเลยครับตรงไหนตรงนี้ทำอะไรเว้น ปิดเปิดไฟตอนนี้ก็เลยทำ ปิดเอ่อตอนนี้โน้น้ำไหลดีมากเลย ทีนี้ก็โลโยงสายยางไปโน่นต่ออีก อ่า แล้วก็ห้องน้ำอ่ะไหน เวรห้องน้ำอยู่ไหนตรวจทีเดียวได้กี่เวร เวรห้องน้ำเดี๋ยวครูตรวจวิดีโอนี่เรียกว่าถ่ายรูปอีก เวรห้องน้ำนะ ในเวรห้องน้ำ เวรห้องน้ำถึงไหนแล้ว
ล้างเสร็จแล้วครับ
ฮะ
ฝั่งนู้นล้างเสร็จแล้วครับ
ทางโน้นไปเมื่อไหร่
ไปเมื่อกี้ครับ
ทำแล้ว ล้างแบบน้ำธรรมดานี่เหรอ
ไม่ครับขัดแล้วครับ
ฮะ
ขัดแล้วครับ
ขัดแล้วเอาเครื่องมืออะไรมีอะไรขัดไหมตัวนี้ล้างหรือยัง
นี่นะครับ
ฮะ
นี่ครับ
และห้องน้ำทางโน้นน่ะ
ห้องนั้นผู้เจ้าแต่แอะ
เจอตะเอะเจอตะเอะเขาบอกเหรอหรือเห็น
ครับ เจ้าแต่แอะเขาเป็นคนล้างครับ
โอ้เห็นเจอตะเอะไหม วันนี้ห้องน้ำนี่ก็ทำแล้วเนาะ นั่นเนี่ยไม่หลักฐานดี ถ่ายวิดีโอเอาตรวจตรวจด้วยวิดีโอถ้าเกิดเราถ่ายรูปนี้ไม่ไหวอะถ่ายรูปมัน อันนี้ดีกว่า
ที่นี่พูดทำแล้ว
เออนี่ดีแล้วทำกับใครสองคนเนาะและทางโน้นก็ทำแล้วเนาะ นั่นต้องมีหลักฐานอย่างนี้แหละโอ้ดีมากเลย น้ำก็ไหลอยู่ เออถูถูแล้วก็ถูทั้งสองห้องนะเนาะ เออ นี่แหละลงตัวแล้วและรดน้ำต้นไม้ตัวนี้มืดอยู่ตรงนี้ก็ เอาที่สว่างก่อน เอาที่สว่างก่อน ก็หนึ่งสองสามเวรและเวรห้องน้ำเวร หอแล้วก็เวร รดน้ำต้นไม้เนาะสามเวรและ สี่ สี่นี่เวร เวรน้ำเวรน้ำนี่แผนกรับผิดชอบ อ่าเขารับผิดชอบ ถนนรดน้ำต้นไม้เสร็จหรือยัง รดน้ำต้นไม้เสร็จหรือยังครับ ไปรดถนนต่อ ไหนมีเจ็ดคนน่ะเหลือกี่คนตอนนี้ ไหน รดน้ำต้นไม้ไปไหนหมด มีใครบ้างอ่ะ มารดตรงนี้ที่เดียวอ่ะ เออ มารดตัวนะรดต้นไม้ตัวนี้ที่เดียว <coughs> รดน้ำต้นไม้ที่เดียวเนี่ย อืม เดี๋ยวมันมืดตรงนั้นมืดก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวตอน ถ้ายังไม่เสร็จก็ต่ออีก ทางโน้นมีไหม รดน้ำต้นไม้อ่ะ อืม เรียบร้อยแล้วไอ้นี่กลุ่มอะไรครับนี่ เอาไปห้องน้ำทำเสร็จแล้วเออ <coughs> วันนี้ก็ได้นิดได้หน่อยก็ไม่เป็นไรก็ ตอน ตอนสี่โมงก็ค่อยทำต่ออีก วันนี้เวรปิดไฟนี่ใครเอ่ย เวรปิดไฟใครเอ่ย วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรเอ่ย วันนี้วันพุธ วันจันทร์จอตะแอะ วันจันทร์จอตะแอะ วัน วันอังคารทิติวันพุธ วันพุธวีรชัยวันพฤหัสสุพจน์นะวันนี้วันวันนี้สุพจน์เนาะเวรเวรสุพจน์วันพฤหัสเนาะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ